คู่หูคู่งาม
ค่ะพี่ดิน
จ๋ากลับมาแล้วจ้า
โอ้โห เมื่อกี้ไปช่วยเขารับสายหลังไมค์มาพี่ดิน
มา มาเพียบ
มีแต่คนโทรมาดูดวงใหญ่เลย ใครจะเป็นผู้โชคดีในการโทรมาโฟนอินหน้าไมค์ดูดวงกัน
นะ
จะจะ
รอแป๊บหนึ่ง
ตรงตรงแม่นแม่น
ตอนนี้
ก็เราเปิดให้รับสายเลยเนาะ
ทีมงาน ทีมงานมาละทีมงานเห็นเห็น่หางตาแล้วแต่ก่อนอื่นไม่ต้องรอช้าครับจัดไปไม่ต้องเห็นด้วยหางตาเพราะตรงนี้ราคาเราถูกจริงจัดเต็มให้ไปเลยครับกับคู่หูคู่งามคู่นี้ครับงามหนึ่งและงามสอง
ใช ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นให้คุณไปเลยตอนนี้เบรกสอง
ได้ค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบสายเหลือไม่มากแล้วฟังเสียงยี่สิบสายสายอาจจะไม่พอดังนั้นต้องเร่งนะครับต้องรีบนะจัดไปเลยครับราคาพิเศษคู่นี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทย้ำนะหรือ
ค่ะ
สองพันสี่ร้อย บาทเอาไปเลยหกขวดห้ามพลาดเด็ดขาดอ้าวตอนนี้ได้สายมาแล้วได้สายคือไม่ช้าเลทไม่ได้มาเลยส่งมาได้เลย
รีบโทรมานะคะใครมีปัญหาเรื่องอะไรโทรมาปรึกษาอาจารย์กล้วยได้เลยนะ
อ่า นะครับทักทายก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่เดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยดูดวงกับอาจารย์กล้วยนะครับคุณแม่
จ้า
นะครับคุณแม่ทานข้าวยังเนี่ย
ฮะ
ทานข้าวยัง
ยังค่ะยังไม่ได้หุงเลย
เออ
ตื่นเต้นไหม
ขอตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นไหม
อยากอยากฟังยัง
อ๋อ
<laughs> แม่ฟังเสียงแล้วน่าจะเป็นคนอารมณ์ดีนะครับคุณแม่
<laughs>
แม่คนคนดวงดีไม่ใช่โทรมาถามตัวเลขนะแม่นะ
ไม่ไม่อยากจะถามเขาเยอะว่าโชคลาภใหญ่มีเป้า
นะ
อ๋อ
นะ
ต่อไปเนี้ย
คุณแม่มีเลขไหมงวดเนี้ย
<laughs>
มียัง
ไม่ได้เล่นหวยเลยอะ
เออโดแต่อาจจะได้ลาภจากทางอื่นนะครับคุณแม่เดี๋ยวลองถามอาจารย์กล้วยดูนะ
จ้า
ได้เลยเดี๋ยวส่งสายนี้ให้กับพี่กล้วยเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสสวัสดีค่ะหนู
ค่ะ คุณแม่อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ฝนตกไหมเอ่ย
อ๋อเมื่อคืนตกเยอะเลยวันนี้จะตกไม่ตกไม่รู้ค้าไม่มีเลยอะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ อ๋อ คุณแม่ขายของเหรอคะ
จ้า
โอ้โห
แกงขายค่ะ
อ๋อแฟนขายแม่อยู่เฉยๆเนาะ เป็นคุณนายแล้วใช่ไหม
จ้า
<laughs>
ทำได้น้อยๆทำมากๆก็ทำไม่ไหว
เออ
อ๋อ ทำไร่น้อยๆ ซื้องามของหนูแล้วยังเนี่ย
จ้า
ซื้องามหนูก่อนแล้วยัง เอางามไปใช้ผลกำไรจะได้เยอะ
โอ้โหแม่คุณโอ้โหได้
แม่คุณขายของเก่งเหลือเกิน
แค่คำพูดก็ชื่นใจแล้วลูก
ๆ อ๋อ ไม่เป็นไรวันนี้เรามาดูดวงกันเนี่ย หนูได้วันเดือนปีเกิดจากทีมงานมาแล้วนะ
จ้ะ
แต่หนูขอไม่เอ่ยถึงนะแม่นะ
จ้า
เดี๋ยวดูดวงกันโดยรวมเลยนะคะ
จ้า
ค่ะ คุณแม่ทำบุญทำคุณกับใครดวงชะตาเนี่ย โอ้โห น้อยเนื้อต่ำใจเสียเหลือเกิน ทำคุณใครไม่ค่อยขึ้นเลยนะแม่เนี่ย
โอ้โหอย่างกับตาเห็นหนู
โอ้ย
<laughs>
ดู
โอ้ย
ค่ะ ถอนหายใจทำอ๋อบอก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 มาได้เลย หนูยินดี ปรับทุกข์กัน ปรับทุกข์จะได้แก่ความสุข
ใช่
อย่าเพิ่งร้องไห้นะแม่นะ
<laughs> โดนเขาด่ามาแบบ
โอ้ยแม่ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าร้องไห้นะหนูจะเป็นกำลังใจให้คุณแม่เดี๋ยวส่งพลังจิตดีให้คุณแม่เลยนะ
จ้ะ
จ้าคุณแม่
พี่วายมาตั้งมอบให้นี่ที
จ้าคุณแม่
จ้ะ
คุณแม่อย่าร้องไห้คุยกับหนูก่อนรักคุณแม่นะโอ้โหคุณแม่โชคดีมากเลยที่ติดสายหนูอย่างน้อยๆเนี่ยแม่เจอหนูเท่ากับแม่เนี่ยทำความดีสะสมบุญมาเยอะดวงเราก็ได้เกื้อกูลกันนะแม่นะ
อืม จ้ะ เออ จ้าจ้ะ
จ้าคุณแม่เรื่องทำความดีทำคุณคนไม่ขึ้นเนี่ยคุณแม่ไม่ต้องท้อใจนะคะถ้าความดีที่คุณแม่ทำเนี่ยเป็นความยุติธรรมที่ต้องเกิดขึ้นนะคะ
ต้มปลาร้าต้มปลาร้า จ้ะ จ้ะ โอ้โหแม่คุณ
แม่ไม่ต้องกลัว ถ้าแม่ทำแล้วมันถูกต้องแล้วมันยุติธรรมเนี่ยแม่ทำไปเลยวันนี้เขาไม่เห็นค่าเขาด่าแม่แต่หนูเชื่อเหอะคำด่าเหล่านั้นจะสะท้อนกลับไปหาผู้ที่ด่าแม่วันนี้นั่นเอง
อ๋อ โอ้โหชื่นใจเหลือเกินแม่คุณเลย
ชื่นใจเหลือเกินแม
ใช่
่ แม่อย่าไปแช่งเขานะแม่วาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะแม่เป็นคนที่ทำดีพูดดีพูดตรงๆโผงผางก็จริงนะแต่วาจาแม่ศักดิ์สิทธิ์นะใครทำอะไรแม่ไว้แม่อย่าไปแช่งนะเดี๋ยวเขาจะแพ้ตบะแพ้ภัยมารเขาเองนะคะ
จ้ะ จ้ะ
จ้าคุณแม่อย่าร้องไห้สิคุยกับหนูก่อน
<laughs>
หนูใจไม่ดีเลยพอเห็นแม่เสียงเศร้าๆเนี่ย
มันน้อยใจอะ
อ๋ออย่าไปน้อยใจแม่ อย่าไปน้อยใจฮึบฮึบ
เร็วๆไว
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยคุยกันต่อมาหนูบอกโชคลาภแม่ดีกว่า
จ้ะ
เออ
แม่อยากได้สิ่งดีๆแล้ว
จ้ะจ้ะ
มาแล้ว
โชคลาภถ้าคุณแม่หวังลาภใหญ่ก้อนใหญ่
อะไรอะไรจ๊ะ
ถ้าคุณแม่อยากได้ลาภโชคก้อนใหญ่หวังลาภใหญ่ๆนะ
จ้ะจ้ะ
จ้าแม่เสี่ยงน้อยๆพอ ถ้าฝันไม่แม่นแม่ไม่ต้องซื้อนะเลขนะ ถ้าฝันไม่เห็นเลขแม่ไม่ต้องซื้อเลยพวกหวยพวกอะไรอะเล่นน้อยๆพอโชคใหญ่อะแม่ยังไม่มีนะคะคนที่เกิดปีลิงเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
จะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักลาภที่ได้มาจะได้จากคนอื่นแม่ต้องฝากคนอื่นซื้อถ้าแม่อยากได้ลาภนะ
จ้ะจ้ะ
มีลูกเนี่ยลูกแม่เนี่ยได้พึ่งก็จริงแต่น้อยใจลูกหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
น้อยใจลูกหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่น้อยจ้ะ
เออไม่น้อยใจ
เวลา เขาพูดนั่นมามันก็มีมั่งเหมือนกันจ้ะ
อ๋ออย่าไปน้อยใจนะแม่เป็นคนพูดตรงอยากได้อะไรบอกลูกเลยหนูเชื่อลูกเนี่ยต้องทำตามแม่แม่เป็นใหญ่ในบ้าน
ใช่ใช่
อ่าแม่เป็นใหญ่ในบ้าน บอกอะไรแม่อยากได้อะไรบอกลูกตรงตรงไม่ต้องอ้อมค้อมเราเป็นใหญ่ในบ้านเราพูด ตรงตรงไปเลยนะคะ
จ้ะ
ให้ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงนะแม่นะช่วงนี้แม่อาจจะเครียดความดันอาจจะขึ้นนะคะกินเค็มน้อยๆไม่ต้องกินเค็มเยอะ
จ้ะ ค่ะค่ะ
โรคความดันเป็นลมลมแล้งเนี่ยจะถามหานะจ๊ะ
จ้ะ
จ้าคุณแม่ข้องใจหนูเรื่องอะไรเอ่ยแม่โดนจะโดนชะตาหนูเรื่องอะไรแม่บอกหนูหนูหน่อยได้ไหม
ข้องใจยังไงคะ
ที่ที่แม่โทรมาติดหนูวันนี้เห็นทีมงานบอกแม่อยากคุยกับหนูเนี่ยแม่อยากคุยอะไรอีกไหม
อ๋อ อยากคุยอยากคุยกับหนู
อ๋ อ จ้า
ว่าให้ดูดิว่า จะมีลาภใหญ่เกิดไหม
อ๋อเรื่องโชคลาภใช่ไหม
อืม
จ้ะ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 
โชคลาภปีนี้ของคุณแม่เนี่ย ถ้าเกิดเนี่ยเกิดมาจากหลานอภิชาติหลานของหลานเนี่ย
ปลา
รักหลานมากเลยนะแม่เนี่ย
ฮะ
ต้องเกิดมาจากหลานคนเป็นหลานอย่าให้โชคให้ลาภแม่ ต้องเป็นลูกหลานเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
ค่ะต้องให้โชคให้ลาภแม่แต่ถ้าลาภเกิดด้วยตัวเองเนี่ยไม่เกิดเด็ดขาด
อ๋อ
ไม่มีนะคะดวงแม่ไม่มีนะ
อ๋อ อ๋อ จ้ะ
แม่ บ้านแม่เนี่ยอยู่ทิศมุมหรือเปล่าเนี่ยคนหนูเจอแต่มุมบ้านยังไงไม่รู้วันนี้
จ๋า ฮะ
บ้านแม่อยู่หัวมุมหรือตรงสี่แยกอะไรหรือเปล่า
เออใช่เลยจ้ะ
โอ้โห
สี่สี่แยกเนี่ยเนี่ย
ใช่ไหม
สามสามแยกเลย
โอ้โหแม่
จ๋า
ทรัพย์ไม่เหลือเนี่ยเพราะ ทางสี่สามแยกนี่แหละ เปลี่ยนที่นอนใหม่ได้แล้วแม่หันทิศใหม่นะ
ฮะ
เปลี่ยนที่นอนใหม่เลยหนูอยากให้แม่หันทิศนอนใหม่ ถ้าแม่หันทิศนอนออกนอกบ้านเนี่ยมีแต่นำปัญหาความเหนื่อยมาให้เหนื่อยปากเหนื่อยใจทุกข์ใจน้อยใจ
อ๋อ
แม่ลองเปลี่ยนทิศนอนย้ายทิศนอนดูนะชีวิตแม่จะเปลี่ยนไป
จะย้ายไปไหนเอาหัวไปไหนเนี่ย
ลองลองดูว่าสสสมดุลสมการของบ้านแม่ ทิศไหนที่มันรู้สึกว่ามันไม่โดนทิศนอนไม่มันไม่ตรงกับห้องส้วมไม่ตรงกับหน้าบ้านหันไม่หันออกไปนอกบ้านอ่ะทิศนั้นแหละเอาให้มันพอดีอ่ะแม่
นี่ นี่มันก็ไม่กงกับห้องส้วมนะคะ
ลองเปลี่ยนย้ายที่นอนอ่ะแม่ย้ายย้ายทิศนอนอ่ะ ถ้าแม่อยากได้โชคได้ลาภอยากได้ความสบายใจนะคะอยากให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่า
จ้ะ
ใครทำอะไรรู้สึกว่าต้องเป็นปัญหาหนักใจเหนื่อยจังเลยต้องเป็นคนแก้เองทุกอย่างแม่ลองเปลี่ยนทิศนอนดูนะไม่ต้องย้ายเตียงก็ได้แม่แค่หันหัวนอนทิศก็ได้นะอันเนี้ย
จ้ะ จะหันหัวไปทางตะวันออก
ใช่ ใช่ได้ตะวันออกได้ยิ่งดี
เงี้ย
ตะวันออกได้ใต้ได้นะทิศนอนนะจ๊ะ
ไหน เออ
ลองไปหันดู
จะลอง หันหัวไปทางตะวันออก
ได้ค่อยไปหันวันจันทร์นะ วันจันทร์หน้านะแม่ค่อยหันวันจันทร์หน้าลองจำใส่จดปฏิทินไว้หน่อยนะหนูบอกให้แล้วนะ
จ้ะ อะไรนะ
ค่อยไปหันทิศนอนในวันจันทร์นะคืนวันจันทร์จันทร์ที่จะถึงอะจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะโอ้โหแม่คุณ
จ้า จ้าแม่คุณเจอหนูแล้วคิดถึงหนูใช่ไหม
ใช่สินั่งคอยมาเลยจะโทรมาเลยจะฟัง
เออ โอ้ยหนูก็คิดถึงแม่ หนูขอขมาแม่ก่อนนะ วันนี้หนูเปิดดวงแม่มาดูด้วยความเต็มใจหนูต้องขอขมาแม่นะ
จ้ะ จ้าจ้าโอ้แม่คุณ
จ้า เดี๋ยวมีอะไรหนูจะสื่อสารทางจิตให้แม่เนี่ยมีแต่โชคมีแต่ลาภให้ขอให้แม่เนี่ยมีความปิติรื่นรมและยินดีนะคะ ทุกอย่างเลย ถ้าแม่คิดหวังสิ่งใดแม่ต้องได้แน่
จ้ะ
แม่เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น
จ้ะ
แต่ความดีแม่ไม่เคยจางหาย
ค่ะ
แม่ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ สิ่งดีๆจะประทานพรมาให้เราแน่นอนนะแม่นะ
อ๋อ จ้ะ
ค่ะ แต่โดยองค์รวมเนี่ยดวงแม่เนี่ย ถือว่าบริวารน่ะ แม่ปากร้ายน้อยใจนะคะ แต่บริวารไม่ทำทำอะไรแม่ไม่ได้เลยนะคะ ในองค์รวมนะ ลูกลูกแม้แต่กระทั่งผัวแม่เนี่ยไม่กล้ากับแม่เลย
จ้ะ
แม่เป็นผู้นำในบ้านเลยนะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างอื่นไม่ต้องกลัว คนนอกบ้านนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ รับฟังแค่หูเดียวปิดตาข้างหนึ่งก็พอ อย่าไปฟังเยอะ
โอ้แล้วจริงๆนะคะไม่ไม่มีเรื่องมันก็หาเรื่องให้
อ๋อ
จนจนยังขายของไม่ได้เลยแม่คุณ
นั่นแหละ จ้า
เชื่อไหม
เชื่อเชื่อ หนูเชื่อ
เนี่ยก็ ฉันขายแกงเนี่ยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
แกงฉันเนี่ยขนาดคนซื้อไปบอก แกงฉันนะอร่อยกว่าคนกับกับแกงคนอื่นเสียเจ้า
อ๋อ ค่ะค่ะแม่
อร่อยฝ่าแต่อีกคนที่มันไม่ถูกกับฉันมันเอาไปพูดบอกลูกค้าฉันหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขาเชื่ออีกเป็นไง บอกแกงฉันบูดมั่งอะไรมึงอย่าไปซื้อนะอะไรอย่างเงี้ย
คนไม่รู้
ฉันร้องไห้เลยมันไม่เป็นความจริงอ่ะ
อืม
เนี่ยแต่ตอนนี้จะขายได้ที่ไหนแต่ฉันต้องทำน้อยเลยอ่ะ
แม่อย่าไปกลัว อ๋อ แม่ไม่ต้องกลัวนะ
นั่นเนี่ย
เอาหนูบอกเคล็ดลับให้แม่ มา เราฟังเคล็ดลับมา
จะ
อยากให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองพรุ่งนี้
จะ
หอบเงินกลับบ้านสองข้างเป๋าตุงเนี่ย ทำยังไงมาบอก เดี๋ยวหนูบอกให้ แม่ เกลือป่นแม่มีไหมที่บ้าน
มีค่ะ
เอาเกลือป่นใส่แก้วเลยนะ ใส่แก้วนะ
จ้ะ
วางไว้ที่หน้าร้านตรงมุมหน้าร้านนะ วางไว้เลย อย่าบอกใครนะ เคล็ดลับนี้นะ
เอาเอาวางไว้ที่หน้าร้านเราเหรอ
เกลือป่นใส่แก้ว ใส่แก้วแป๊ก ใส่แก้วใสๆนะแม่นะ เกลือป่นนะ
จ้ะ
เอาวางไว้ที่มุมร้านของแม่
จ้ะ
หน้าร้านแม่เปิดร้านตรงไหน
จ้ะ
วางไว้มุมนิดนึง เคล็ดลับนี้แหละ สิ่งที่ไม่ดีจะขจัดออกไป จะเหลือแต่สิ่งดีๆเกื้อกูลมา สัปดาห์หนึ่งแม่เปลี่ยนครั้งหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งแม่เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะ เกลือป่นนะ
เธอเราไม่มีร้านแล้วในตลาดนะ
ที่บ้านก็ได้ถ้างั้น วางที่บ้านก็ได้
ที่บ้านได้ใช่ไหม
แล้วแม่ไปขายของที่ไหน ตลาดอาจจะเป็นร่มก็ได้นะ
แม่ แม่ทำแล้วก็ใส่ถุงเอาส่งเขาเลยจ้ะ
อ๋อ แม่ถ้างั้นแม่วางไว้ที่ห้องรับแขกเลยนะ ที่บ้านเลยนะ
จ้ะ
ที่สำคัญแม่ทำของซื้อของขาย ครัวต้องสะอาดย้ำนะ เรื่องทุกอย่างมาจากครัว
จ้ะ
ถ้าครัวเราไม่สะอาดนะ
จ้ะ
เตาแก๊สเราสกปรกนะ แม่จะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น
อ่า
มีเรื่องให้คนอื่นกลั่นแกล้งตลอด ถ้าอยากให้คนไม่กลั่นแกล้ง
ค่ะ
อยากให้ทุกคนที่มากลั่นแกล้งเราแพ้ภัยพานเรา ครัวต้องสะอาดแม่ใส่เกลือนะคะ เอาเกลือป่นนี่แหละแม่ เกลือเม็ดไม่ได้นะ ต้องใช้เกลือป่นใส่แก้วแป๊กอะค่ะแม่
จ้ะ
แก้วแป๊กเล็กๆ
จ้ะ
วางไว้ที่มุมบ้าน มุมห้องรับแขกก็ได้นะคะ มุมหน้าประตูห้องนอนก็ได้
จ้ะ
วางไว้ที่มุมบ้านนะคะแม่
จ้ะ จ้ะ
จะช่วยดึงดูดพลังงานดี ค้าขายจะงาม สิ่งไม่ดีหมู่มารผจญเนี่ย จะออกไปจากชีวิตแม่แน่นอน
โอ้โห เนี่ยถึงได้คอยอยากฟังหนูพูดจังเลย
อ๋อ หนูขอบคุณแม่มากนะ ที่โทรหาหนูเนี่ย
โอ้โห จริงๆแม่คุณนะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็อยาก อยากให้มามาที่บ้านเลยมาดูที่บ้านเนี่ยเนี่ย
อ๋อ มีโอกาสหนูไปเที่ยวสิงห์บุรีนะแม่นะ แม่เป็นแฟนพันธุ์แท้หนูแล้ว เดี๋ยวหนูจะโทรหาแม่สามเดือนครั้งเลย โทรเช็คกับแม่เนี่ย มีโอกาสหนูไปเที่ยวบ้านแม่แน่ สิงห์บุรีใกล้ๆเอง ไม่ไกลเลย
เออ
หนูไปแน่
แล้วหนูอยู่ที่ไหนอะตอนเนี้ย
โอ้หนูอยู่กรุงเทพ สบายมาก
โอ้
อยู่ใกล้
โอ้
จ้า
โอ้โหแม่คุณเอ้ยถ้าเป็นงั้นได้จริงๆนะ
จ้า
จะนึกถึงหนู วันคืนนึกอยากจะเห็นอยากจะคุยด้วย
อ๋อ ดวงเราสมพงษ์กันแล้วแม่ เราได้เจอกันแล้วเนี่ย ให้หนูเป็นลูกแม่นะ
จ้าจ้า
จ้า มีปัญหาตรงไหนแม่โทรมานะ อาจจะ
จ้าจ้า
ได้คุยช้าหน่อยนะแม่นะ หนูมีคิวเยอะนิดนึงนะ เดี๋ยวจะมีทีมงานนะคะ
จ้า
คอยส่งเรื่องให้หนู เดี๋ยวหนูจะเขียนโน้ตเลยนะคะ ให้แม่เป็นเป็นแบบลูกค้า วี วี ไอ พี เลย ที่เป็นคุณแม่หนูเลยนะคะ
โอ้โหแม่คุณ
เดี๋ยวสามเดือนหนูจะโทรหาแม่
ให้เจริญเจริญให้ร่ำให้รวยนะลูกนะ
สาธุค่ะคุณแม่ ขอให้สิ่งที่ไม่ดีนะคะ
จ้ะ
หลุดพ้นจากคุณแม่ ขอให้คุณแม่นะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เจอหนูแล้ว แม่จะเจอสิ่งดีๆแน่นอน
จ้ะ
ค่ะ หนูเป็นกำลังใจให้แม่นะ ที่สำคัญนะแม่นะ
จ้าจ้ะ
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
จ้ะ จ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีคร
สวัสดีจ้าหนู
ับ
ค่ะ
โอ้
ครับ
โห โชคดีโชคดีลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
มาเรียบร้อยครับกับสายคุณแม่ของเราจากจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองนะครับพี่หมอกล้วยก็คลายทุกข์ให้เขานะแต่เมื่อกี้
โอ้โห นี่นะ
โอ้โหทีมงานนี่ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยลุกพึบพับเลยโอ้โหแม่นมากทีมงานนี่แบบ
ค่ะ
นอกกันเนี่ยผมเห็นหมดเลยเนี่ย ทั้งนั้นเลยเข้าเป๊ะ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 เลยนะฮะใครที่อยากจะ ดูดวงแบบนี้อยากจะมาบางทีจะเรียกว่าดูดวงอะไรเรียกว่ามาปรึกษาปัญหาชีวิตเนาะเป็นแบบว่า
ค่ะ ค่ะ โทรมาปรึกษาได้เลย
เรามีทงมีทริคมีเนี่ยแก้อย่างเมื่อกี้ใช่ไหมพี่พี่กล้วยแบบว่าเกลือเหรอ
ค่ะ คือหลักที่แก้ส่วนมากแล้วเนี่ยจะให้แก้โดยวิธีที่หาได้ด้วยตัวเอง
ครับ อืม
จะเป็นสายขาวบริสุทธิ์คุณไม่ต้องไปหาที่สะเดาะเคราะห์ให้ยุ่งยากนะคะ
อืม ครับ
เกลือเนี่ย สมัยโบราณเนี่ย
ครับ
เกลือจะใช้ในการล้างสิ่งสกปรกที่ไม่ดีไป
อ่าอ่าอ่า
ตามตำราแล้วก็เลยนำเกลือนี้มาใช้นะคะ
อืมเอาไปมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนการแก้เคล็ดอย่างเงี้ยครับพี่กล้วย
นั่นค่ะ การแก้เคล็ดการขจัดสิ่งไม่ดีล้างสิ่งปฏิกูลออกนะคะ
อ๋อแล้วอย่างตอนที่นึกถึงเกลือใช่ไหมเห็นเกลืออันนั้นคือเอามาแก้เคล็ดแล้วผมเห็นมีแบบว่าตอนที่เขาสาปแช่งกันอะใช่ไหมเผาพริกเผาเกลือ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
อันนั้นคือตอนที่เขาทำกันพี่กล้วยเขา
ทำได้เหมือนกัน
จริงเหรออันนี้คือเขายังไงอะเพื่อจะสาปแช่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนนั้นเรา
แต่
อ่ะอ่ะยังไง
การที่เราจะสาปแช่งใครสักคนนะไม่ดีนะ
อืม นั่นน่ะดิ
ต่อให้คุณเขาทำแบบไม่ดีกับเราเท่าไหร่นะอย่าไปสาปแช่งสิ่งที่เขาทำกับเราไม่ดีจะสะท้อนกลับไปเป็นกระจกนะคะคนที่ทำไม่ดีดูอยู่ฝากไว้ด้วยนะคะ
จะกลับมา เมื่อกี้เกือบแอบถามแล้วเคล็ดลับการสาปแช่งไม่ไม่ได้ถามดีกว่า
ค่ะ อย่าอย่า
เดี๋ยวเอาไปทำกัน <laughs> ใช่เรื่องไม่ดีไม่บอกต่อดีกว่านะอันนี้อันนี้เอาเป็นความรู้แล้วกันว่าอย่างเกลือเนี่ยนอกจากที่เราใช้ทำอาหารใดๆ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องความเชื่อนี่ก็ใช้เกลือเยอะเนอะพี่กล้วยเนาะอย่างที่บอกว่าแก้คงแก้เคล็ด
ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเราเรามาพูดในเบรกหน้าเรื่องของเกลือยาวมาก
เออ เอาพวกของที่อยู่ใกล้ตัวของเราใช่ไหมพี่กล้วยแบบ
ใช่ ค่ะ
ของในครัวมีอะไรที่แบบว่าสามารถ แก้เคล็ดได้บ้าง
ค่ะ
อันนี้ผมอยากรู้มีไหมในครัวนี่เยอะไหม
มีมีเยอะเลยทุก
เออ
ทุกอย่างในครัวใช้ได้หมดเลยนะคะ
เอาแบบทั้งให้คุณให้โทษด้วยนะ
ทั้งมีให้คุณและก็ให้โทษที่สำคัญตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยก็ดีนะคะ
ก็ดี
ใช่
อย่างเมื่อกี้แอบพูดถึงพริก
ค่ะ
ตกใจเลย
ค่ะ
มีคนถามมาว่าพริกต้นเล็กๆเม็ดเล็กๆสามารถใช้งามหนึ่งงามสองได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
มันจะไม่ได้ได้ยังไงแล้วนี่จัดไปครับคุณแม่คุณน้าคุณตาคุณยายหรือเกษตรกรรุ่นใหม่ทั้งหลายแหล่ครับเอาไปครับงามหนึ่งและงามสองตัวนี้จบคู่เดียวจบครบทุกปัญหาพืชเร่งดอกเร่งผลได้หมดเลยรวมไปถึงไม้รองไม้ผลเออผักสวนครัวได้ไหมได้อย่างเมื่อกี้บอกไปพริกโอ้โหดกดกไม่หวัดไม่ไหวครับคุณไหนจะซื้ออ่ะจะไปขายขายได้ไหมได้จะไปแบ่งเพื่อนบ้านได้เพราะมันดกมากจัดไปครับ
การันตีเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทกับคู่นี้เลย
ค่ะ
คู่นี้งามหนึ่งและงามสองยังไม่พอครับถ้า คุณอยากได้อยากจะขยายไร่มีห้าสิบไร่มีร้อยไร่ไหวไหม
ค่ะ
ไหว
ไหว
กี่ไร่ก็ได้นี่เลยครับหกขวดจัดเต็มไปเลยหนึ่งขวดได้ห้าสิบไร่ไงทั้งหมดนี้ครับเราให้ราคาพิเศษในราคาเพียง
ค่ะ
สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น
รีบไปรับสายก่อนเดี๋ยวมา
กินกลางนะหมดเวลาตรงนี้ละไปเจอกันช่วงหน้า
มา
คู่หูคู่งาม